หัวใจผมว่างจะมีใครบ้างจับจองเปิดโอกาสให้คุณครอบครองไปจับไปจองหัวใจผมได้
นี่
กุ้มใจจริงๆรักผู้หญิงหญิงก็ไม่สน เราเป็นคนจน หน้ามนไม่ไม่มอง พ่อ
ครับ
หนูมีอะไรจำเพลงหนูจะเพลงที่พ่อร้อง ที่ขึ้นรถเมล์ใช่ไหมจะร้องให้ฟังนะ
เออ ลองลองดิ
นั่งรถทัวร์ในใจข้างหนึ่งคิดถึง สาวเมืองนาโม ทางไกล ต้นไม้ กิโลได้แค่นี้แหละ
<laughs> ไปจำมาจากไหน
ฮะ
จำมาจากไหน
น่าจะ พ่อร้อนก็จำได้แล้ว
เหรออืมโอเคโอเค
สวัสดีครับเดี๋ยวน้องชมพูเนี่ยจะมาร้องเพลงให้ท่านผู้ชมดูกันทุกคนเลยนะครับ เกิดมาเป็นคนไทยน้องเอ๋ยจำไว้มันทำบุญใส่บาตรวันก่อนวันพระอย่าให้ขาดทำบุญใส่บาตรให้ทุกทุกวัน นี่กระจวนวันพระ น้องจะแกงเนื้อมันจะมัน หูฉลามอย่าสำคัญสาเหตุต้มน้ำตาลอย่าลืมเอาไป เพราะ
คุยมาดิ
วันนี้หนูจะมีเพลงอะไรมาร้องให้ฟังอ่ะ
อะไรนะ
วันนี้หนูจะมีเพลงอะไรจะมาร้องให้ฟังอ่ะ
ไหนลองลองดิ
เสียงกวยควนขึ้นมากับลมพี่สะอื้นขึ้นระทม
แค่เนี้ย <laughs> อันนี้คืออะไร
คุยครับ
เหรอเป่าไปแล้วเหรอ
ใช่ครับ
ไหนขอดูฟันนี่
ถอนออกแล้วครับนี่
เออ <laughs> โอเคบ๊ายบายท่านผู้ชมหน่อย
เดี๋ยวบอกลุงด้วยครับว่าทำเสื้อรถแห่มาให้ผมด้วยครับ
อืม <laughs> โอเคครับ ร้องเพลงโชว์ดิ
เพลงอะไร
เพลงอะไรก็ได้
เอา คิดทอดทุกคนนะครับคุณผู้ชม
เออ
น้องนิดอุดรน้องพรขอนแก่น อุบลน้องแนนสาวแกนคนกาฬสินธุ์ เมืองเลยน้องเอ๋ นอำนาจเจริญน้องพิน ร้อยเอ็ดคนชื่อกาทิน น้องนารินอยู่มุกดาหาร พ่อ
ฮะ
หนูมีเพลง จะร้อง มาฟัง
เออรอรอดิ
ตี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 เดือนกันละแม่ตาหวานว่านา ไปลงเมืองฟ้า ลงเมืองฟ้าดึกบ้านเฮาจีจีอยากจะเดินอยากจะขอตกน้ำเน่า เป็นห่วงนะสาวไม่ได้อยากใกล้ทางติดติดติด
โอ้ยฟังไม่รู้เรื่อง